สวัสดีครับ ผมเบสพอยต์วันนี้เบสจะมาแนะนำรถ Street Glide Ultra ปี สองพันยี่สิบห้า ครับผมอันดับแรกเรามาเริ่มต้นกันที่เครื่องยนต์กันก่อน เครื่องยนต์ของตัว Street Glide Ultra นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ขนาด พันเก้าร้อยยี่สิบสาม cc แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ด แรงม้า แรงบิด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรที่ สามพันห้าร้อย รอบครับ เครื่องจะเป็นเครื่องสีดำแล้วก็ตัดสีโครมนะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ หก สปีดครับผม แล้วก็เครื่องยนต์จะระบายความร้อนในน้ำครับทำให้อุณหภูมิในช่วงรอบต่ำเนี่ยหายไปเยอะพอสมควร แล้วก็เครื่องยนต์ทนทานขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็ตัวกาดเข่าเนี่ยครับจะมีขออนุญาตนะครับ จะมีช่องเพิ่มขึ้นมานะฮะทั้งสองฝั่งเลยซ้ายแล้วก็ขวาสามารถวางของได้เยอะมากครับ แล้วก็ตัวนี่ครับชิวสามารถปรับได้นะครับ ตัวด้านข้างโอเค ต่อไปจะเป็นเรื่องของชิวหน้าจะเป็นชิวใสทรงสูงนะครับ ตัวนี้จะลดแรงกระแทกของหมวกกันน็อกครับ ที่เกิดจากลมนั้นได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า แอล อี ดี ครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวไฟ แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟฉุกเฉิน โอเค แล้วก็ตัววงล้อหน้าขนาด สิบเก้า นิ้วครับ แล้วล้อหลังขนาด สิบแปด นิ้ว จะเป็นสีดำแล้วก็ตัดเงินครับ สวยงามมาก โช้คหน้าขนาด สี่สิบเก้า มิลลิเมตรครับผม สีดำ แล้วก็โช้คหลังช่วงยุบอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดสอง มิลลิเมตรครับ แล้วก็ตัวเนี่ยผมมาดูด้านหน้าจอกันบ้าง Infotainment จะเหมือนกับ Street Glide ปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ก็จะมีบอกความเร็วนะครับ เกียร์ อ่าแล้วก็โหมด ฝั่งขวาก็มีตัวลมยางครับ วัดรอบนะครับ แล้วก็จุดเด่นของตัว Street Glide Ultra เลยก็จะเพิ่ม heat grip ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ขนาดถังน้ำมันอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดเจ็ด ลิตรครับผม เดินทางไกลเนี่ยสบายๆเลย สามร้อยถึงสี่ร้อย กิโลสบายครับ โอเค เบาะนั่งก็จะเป็นเบาะนั่งสองตอนนะครับ ขนาดใหญ่ แล้วก็คนซ้อนจะมีตัวพนักพิงมาให้นะครับ แล้วก็จะโอบมาถึงช่วงช่วงช่วงหลังเลยนะครับโอบมา แล้วก็กระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าที่เพิ่มขนาดขึ้นจากตัว Ultra Limited นะครับ จะเก็บของได้เยอะมากนะครับโอเค แล้วก็ถ้าเป็นตัว Street Glide Ultra จะเพิ่มตัวกันล้มมาให้เลย กันล้มหลังให้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยครับ ตัว preload สามารถปรับตรงนี้ได้เลย ง่ายมากนะครับ สามารถปรับได้ถ้าเราสัมภาระเยอะเราก็ปรับตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตัวพักเท้าหลังจะเป็นแบบแป้นครับ สามารถวางเท้าได้เต็มๆสบายๆเลยนะครับโอเค ส่วนตัวไฟท้ายนะครับ จะเป็นไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่รวมกันนะครับ อยู่ผมลองเปิดให้ดู ไฟเบรกนะครับ ค่อนข้างที่จะเก็บงานได้เรียบเนียนและก็สวยงามมากครับ จุดเด่นของ Street Glide Ultra เลยก็คือจะเพิ่มขึ้นมา หนึ่ง ตัว rack ข้างหลังสามารถใส่ของได้ แล้วก็กระเป๋าใบใหญ่มาก สามารถวางหมวกกันน็อกเต็มใบได้ สอง ใบได้แบบสบายๆเลยครับ โอเค ครับผม ส่วน Street Glide Ultra นะครับ ราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท ถ้าพี่ๆท่านไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์มาให้เบสได้เลยนะครับเดี๋ยวเบสจะตอบทุกๆคอมเมนต์ แล้วก็ถ้าอยากให้รีวิว หรือแนะนำรถ Harley-Davidson รุ่นไหน สามารถแจ้งมาได้เลยครับผม วันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของพี่ๆ สวัสดีครับ